ค่ะวันนี้นะคะพี่จะมาเล่าความรู้สึกครั้งแรกที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเลยค่ะนะพี่จะบอกว่าคดีของพี่นะคะ คดีเดียวนะพี่ได้เข้าเรือนจำถึงสามรอบค่ะรอบแรกนะคะเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆเลยทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยเข้าไปคือรอบศาลชั้นต้นตัดสินนะและพี่ไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ ต้องไปอยู่ในนั้นเจ็ดวันค่ะ วันที่ก้าวขาเข้าไปในเอ่อเรือนจำนะพี่จะบอกว่าพี่ร้องไห้นะคะตั้งแต่เช้านะยันเข้าเรือนจำเลยนะคะร้องไห้ตั้งแต่ที่เราอยู่ใต้ถุนศาลอะทุกคนที่ว่าเขาตัดสินเราอะคือตอนนั้นเริ่มแบบทำใจไม่ได้แล้วอะทุกคนนะแต่ก็ยังดีนะคะช่วงนั้นนะมีเพื่อนเอ่อนักโทษด้วยกันนะคะที่เขากำลังจะเข้าเรือนจำเหมือนกันนะเขาจะคอยปลอบเราค่ะนะพอก้าวขาเข้าไปเท่านั้นแหละทุกคนใจก็คือสั่นค่ะเขาสั่งให้ทำอะไรคือทำแบบเก้ๆกังๆคือความกลัวทุกคนนะเพราะเราเข้าไปในนั้นเราไม่รู้จักใครเลยนะคืนแรกคือนอนไม่ได้เลยค่ะนะพอเห็นสภาพห้องสภาพห้องน้ำนะคะไม่กินเลยนะคะน้ำนี่คือไม่แตะเลยห้องน้ำนี่พี่ไม่เข้าเลยจริงๆทุกคน นะและพี่ได้ขึ้นไปนอนอยู่บนเหล่าเต็นท์เขาบอกห้ามเสียงดังนอนไม่หลับก็ห้ามเสียงดังอยากจะร้องร้องได้แต่ห้ามร้องออกเสียงอะทุกคนเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยค่ะพี่ไม่นอนเลยหัวใจพี่เนี่ยเต้นตามเข็มนาฬิกาตึกตึกตึกทุกคนมันทรมานจิตใจสุดๆเลยนะคะ เจ็ดวันเต็มๆเลยค่ะที่จะต้องอยู่ในนั้นนะพอตื่นเช้ามาทุกคนต้องไปใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างนะคะ ปนกันกับนักโทษทั่วไปอะทุกคน หกเจ็ดร้อยคนนะช่วงนั้นนะมันไม่ใช่ช่วงสถานการณ์โควิดอะเราจึงต้องไปใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างซึ่งเราอะไม่รู้เรื่องเลยว่าเราต้องทำไงร้องไห้อย่างเดียวค่ะนะยืนตรงไหนก็ไม่ได้ยืนตรงไหนเขาก็ด่านะเดินชนพี่แบบกระเด็นเส้นสั้นเลยนะตอนนั้นนะคือแบบเราไม่รู้จักใครเรารู้สึกว่าคุกอะโหดร้ายมากๆกับตัวเราเลยนะ เจ็ดวันเต็มๆที่พี่เจอเหตุการณ์นั้นนะ ไม่เดินไปไหนไม่อะไรเขาบอกให้นั่งอยู่ตรงไหนคือนั่งตรงนั้นให้ทำอะไรคือทำนะคะแต่ระหว่างเจ็ดวันนั้นนะแม่พี่มาเยี่ยมพี่ทุกวันเลยขี่มอไซค์มาเยี่ยมหน้าเรือนจำมาให้กำลังใจว่าป๊อปทนหน่อยนะเดี๋ยวก็ได้ประกันตัวแล้วนะคะพี่ว่ารอบแรกอ่ะเป็นการติดคุกที่โหดร้ายมากๆสำหรับพี่นะ เป็นอะไรที่ฝังใจทำให้เรากลัวค่ะทุกคนนะพอรอบที่สองนะความรู้สึกต่างกันค่ะถามว่าคิดถึงบ้านไหมคิดถึงเหมือนกันรอบสองนะคะก็รอประกันตัวเหมือนกันเข้าไปอยู่เจ็ดวันแต่โชคดีอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะคะได้อยู่แต่บนห้องกักตัวและเราก็โชคดีที่เราเจอกับนักโทษที่ดีๆกับเราทุกคนนะ มันก็เลยแบบว่าเหมือนเฮ้ยเราน่าจะอยู่ได้นะอะไรเงี้ยพอรอบที่สามคือรอบที่เข้าไปอยู่แบบจริงจังเลยทุกคนรอบนี้คือโชคดีที่ว่าเออเราท้องเข้าไปด้วยและเราได้อยู่ห้องกักโรคแบบยาวๆเลยค่ะนะ ก็ถือว่านะคะประสบการณ์ครั้งแรกอ่ะคือน่ากลัวสุดทุกคนแต่พอเริ่มอันนี้ได้นะก็พอเริ่มพอทำใจได้ค่ะนะ